เอาไข่มาใส่นุก เอาไข่มาใส่นุก
ต้องทำยังไง
เออพ่อครับฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับพ่อครับฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ อ๋อตอนนี้ก็ไข่แน่แล้วลูกเพราะว่ามีคนมาซอยลุงกับป้ามาซอย
เฮ้ยทำอย่างนั้น
บ่ลำบาก คือแรกๆแล้ว
มันหกใส่
หญ้าเจ้าของก็ตัดได้แล้ว
โอ้
มันจะไหม้ก่อนเด้
มันจะไหม้แล้วมันใส่ยังไงนี่ไม่มันไหม้เนี่ย
ก็
มันก็ไม่เบิดแล้ว
โอ้ ไอ้ ไหม้ได้นี่มันไหม้นี่โอ้
มันไม่ใครซื้อ
เอาไหม้ใคร
ถ้ามีเวลาว่างก็พากันส่วนหมู่ส่วนพวกมา
อ๋อ
นั่งชมบรรยากาศ
มาตึกแหแล้วนี่วะครับพ่อ
ครับ
โอ้ยได้ปลาไป
นี่
ใส่
ดีเลย
เดี๋ยวอีกสักบ่เกิน2 เดือนน่ะปลาได้กิน
เอาไข่ใส่ดิ
คุณจะพูดครับเอง
ไหนคุณลองพูดค่ะสิเอาพ่อ
พูดค่าดีๆ
คุณลองพูดดิ
ไม่พูดยังไงก็ได้หรอกพ่อไม่ได้พูดครับพูดขาได้หมดแหละ
เออ เออ
สำหรับพ่อมันไพเราะเพราะพิงหมดแหละนอกไปนอกไป
อืมใช่ใช่อืมใช่ใช่อืมใช่ใช่